สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ส่วนตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่เดิมอยู่เนาะวันนี้เป็น EP 2 ทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมกันเนาะตอนนี้พวกเราก็เช็คอินกันที่ reception ตรงนั้นเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะไปหาอาหารเช้าทานกัน แล้วหลังจากนี้มาดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อเนาะไปค่ะทุกคนไปด้วยกัน ป่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านอาหารคาเฟ่แล้วเนาะเราจะมาซื้ออาหารเช้าสำหรับ take away กัน เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะเรามีนัดที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งตอนเช้านี้ บริเวณภายในร้านเจออะไรซิงด็อกแซ ถึงที่นัดหมายกันแล้วทุกคนเรามีนัดไว้9:30เนาะซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราพาทุกคนมาทำอะไรกันวันนี้ วันนี้ที่เราพาทุกคนมาที่เรามีนัดกัน9 โมงนี่คือ เราไม่เคยทำกิจกรรมนี้มาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสนุกหรือว่ามันจะน่ากลัวยังไงเนาะมาดูกัน นั่นก็คือ Camel Ride on Ride to Beach นี่เองทุกคนก็คือ ขี่อูฐเนาะนี่ ซึ่งเขามีนัดให้เรามาที่ทะเลแห่งนี้ตรงบริเวณแถวนี้เนาะเราจะไปขี่อูฐกันที่ทะเล ข้างหน้าเราตรงนี้เองเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นอูฐหรือว่าคนที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการขี่อูฐที่เราจะมาทำกันที่เราจะมาขี่กันเลย เราก็ต้องมานั่งรอเขาเนาะสงสัยเข้ามาแล้วหรือยังไม่มาเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่รู้ที่แน่ๆว่าที่ที่เขาจอดอูฐไว้มันอยู่ตรงไหนเนาะเห็นแต่ป้ายที่เราโชว์ทุกคนไปเมื่อกี้นี่เองรถอูฐมาแล้วเขามาจอดอยู่ตรงนี้นี่เอง เรามาได้ถูกที่ตรงล็อกพอดีเลย เรามาก่อนอูฐประมาณ5 นาทีนี่เขา camel ลงแล้ว camel camel โอ้ยอูฐมีตัวใหญ่ๆทุกคนค่ะดู No one get down.
ปกติก็จะเห็นผ่านๆจากสวนสัตว์ไกลๆหน่อยเนาะ Where you going? Where you going? <laughs> Scare me. ก่อนเขาจะเอาอูฐไป ให้คนขี่เขาก็จะให้อาหารอูฐก่อนเนาะหญ้าฝั่งทางนู้น หลังจากที่เขาให้อูฐกินหญ้าเสร็จแล้วเขาก็มาเตรียมอุปกรณ์เอาผ้าเอาอะไรขึ้นบนหลังอูฐเนาะเพื่อให้คนที่เขาจะมาขึ้นอูฐได้นั่งข้างบนผ้านั้นเนาะนี่
ส่วนราคาค่าบริการน่าจะ คนโต 40 แล้วก็เด็กตั้งแต่อายุ 5 ถึง 17 ปีแล้ว 25 ดอลลาร์ แล้วก็ 15 ดอลลาร์เนาะส่วนเวลาในการขึ้นขี่อูฐก็น่าจะเป็น 20 นาทีเนาะที่เขาเขียนเอาไว้
วันนี้จะพาทุกคนไปขึ้นอูฐกันเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงเนาะอูฐมีแต่ตัวใหญ่ทุกคนมาดูกัน น่าตื่นเต้นอยู่นะ แต่ไม่รู้พอก่อนที่จะขึ้นจะน่ากลัวหรือเปล่าก็ไม่รู้
There you go.
ตอนนี้เราก็ book
Do you make jacket?
กันเรียบร้อยแล้ว Yes.
What for?
อันนี้ I want it. Book กันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็
Oh, yep.
เจ้าของที่เขาไอเจ้าของที่ทำบริษัทเกี่ยวกับให้ขึ้นอูฐนั้นเนาะเขาบอกให้พวกเราไปยืนรอที่ทะเลซึ่งอยู่ข้างหน้าเราเดี๋ยวเราก็จะต้องมารอเขาตรงนี้เนาะไป You ready, Daddy?
Yes. Ride a camel.
ไปทุกคนไปรอที่ทะเลกันทรายเยอะมาก
Got to delete the storage on it. You didn't.
How do you feel with the pink shirt singlet?
Good man, good eh? Sway?
นะ
Pink shirt.
<laughs>
Yeah, Dad, you were like in there.
As soon as I bought it, as soon as I could look down, I thought, Jeb's going to hate that. I'm going to get it.
บ้านโอ้ยบ้าโอเค
<laughs> Funny.
แย่วันสนุกไหมคะเสร็จสนุกค่ะ Yes. Don't put the sand on people hair.
I don't know why I got What? I got bigger feet than James. I got 5'11".
สามพ่อลูกเขาโชว์ส้นเท้ากันว่าเท้าใครใหญ่กว่ากัน
Do you remember how I used to be taller?
พวกเรามีผู้ร่วมทีมเอเชียนอยู่ข้างหลังเราสองพ่อลูกแล้วทุกคนมาร่วมทีมในช่วง9โมงกับพวกเราเนาะไปกันทุกคนค่ะ ได้ฤกษ์งามยามดีกันแล้วป่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปขี่อูฐด้วยกันเนาะอูฐที่ทะเลที่ออสเตรเลียเนาะ
No,
ตอนนี้เขาก็กำลังกรอกเอกสารสอบถามเกี่ยวกับ
yeah.
ชื่ออายุอะไร
Also have one.
ประมาณนี้เนาะ
Yeah, I'll take the little daughter on with me, obviously. And then we need four. Yeah.
ก่อนจะขึ้นข
And oh, right.
ี่ อูฐ
Yeah.
เขาก็จะต้องให้ทุกคนสวมหมวกกันน็อกเนาะเพื่อความปลอดภัย
Yeah.
Betsy, the boy can do for you, look, see? The first moment for Serena.
Mum and me and the little one, they can go on
Oh, look at that. Look up for me.
their own if they can. Yeah. Up you, you wait, you tell me. Because Jack don't want by himself.
Thank you, thank you.
All right.
ตอนนี้คุณสามีไปแล้ว คุณสามีขี่ตัวสุดท้าย
Hold on, lean back.
I put my feet in, do I? Or
Nah.
No, put your feet down.
Don't go the side, we'll
okay.
Get hold yourself on we catch her, we don't catch adults.
Oh, don't be like that. <laughs> Hey, hey, Daddy's got you, sweetie.
You be right there, you be right look.
I got you, darling.
Daddy behind you, okay?
Nah, she'll be right. I'll just lead her.
She's scared.
Nah.
Can you see that the front of you?
No, little mummy. You all right?
Can you see that the front of you?
Yeah, she can.
Yeah, because she is be not.
Once we get going, we'll be right, okay?
If she gets too scared, you can sit her back in your lap.
Yeah,
No worries.
sit not, she's scared, Daddy. Put with you. Yes.
Who's next?
How's that better? Is
Better.
that better? Hey.
Right.
คิวต่อไปเป็นคิวของเรา
Jump in the back seat.
You fucking beauty looking fucking cute.
Isn't it? Isn't it?
ทุกคนเอ้ยน่ากลัวอยู่ตอนนี้เราอยู่ข้างบนหลัง
Mummy.
อูฐเลย
Yeah.
สวย
Yeah.
I know.
Yes. Oh, my shoe.
Comfortable?
Yeah.
They're not happy with you already, Jack.
คิวต่อไปเป็นคิวของแจ็ค
Just leave your foot down for a sec. Leave it down.
We put down, mate.
Yeah, there.
Stay down, they'll adjust it to two.
Is that comfortable?
Yeah, thank you.
There, you wait for mummy, wait for mummy.
Sarah, mommy. Good girl.
Hey.
She get better.
We're going to walk, all right?
She's scared. You go with daddy. Don't be scared, okay? You scared, hold the arm.
Daddy's got you, all right? Yeah, hold daddy arm. Hey!
Yes.
<laughs> Yeah.
Feel scared when they're standing up?
Yeah.
Auto stand up so good.
Jack.
ไปทุกคนจะพาทุกคนไปขี่อูฐด้วยกัน ดูหน้าตาอูฐของเรา น่ารัก ไปแล้วทุกคนเคลื่อนที่ไปแล้ว
Get away before someone else comes.
Hi, buddy, all right?
What's that?
Got away before anyone else comes.
That's this guy.
Private road. Where are you from?
Wollongong.
They're gone.
Yeah, well, Shellharbour's just south of Wollongong.
แชร์
On our way, we're going to Byron today.
Oh, right.
And we, well, it's only like 2, 4 or 5 hours from here.
อูฐตัวนี้เป็นอูฐของคุณสามีกับเซเล นา
And then we looked, I was searching, I come across this, thought we'll definitely come and do this.
My brother was at Byron the other day.
Yeah. I want to get out, park the car.
ตอนนี้เราก็ขี่อูฐอยู่ที่ฝั่งริมทะเลเนาะนี่เป็นประมาณนี้เลยทุกคนค่ะ
Make do it,
ก็โอเคนะทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่เราไม่เคยขึ้นตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะกลัวแต่ ก็ไม่รู้สึกกลัวอะไร ก็ดีทุกคนเพราะว่าเราไม่เคยขึ้นเนาะครั้งแรกในชีวิต สนุกดีเหมือนกัน เราบนเฟซบุ๊กได้เลย เราบนเฟซบุ๊ก The one who like to shop. ตอนแรกเซนากลัวจะร้องเพราะว่าเขามีสองที่นั่งเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนดู เขามีสองที่นั่งข้างหน้ากับข้างหลังอย่างนี้ แต่เซนาเขาได้นั่งข้างหน้าคนเดียวเขากลัวพ่อเขาก็เลย เอาไปนั่งข้างหลังด้วย
You can take photos for you, babe.
อ่ะ ตอนนี้ พนักงานเขาก็กำลังจะถ่ายรูปให้เราเนาะบนที่นั่งอยู่บนอูฐ ถ่ายเสร็จก็น่าจะเดินทางกลับไปถึงยังจุดที่เราขึ้นเนาะก็น่าจะเสร็จ ครบ 25 นาทีแล้วทุกคนได้เวลาลงกันแล้วเนาะวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนที่พาทุกคนมาขี่ อูฐด้วยกันก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะตอนนี้เราก็เตรียมตัวลงพนักงานเขาก็จะมาเอาเราลงจากอูฐแล้ว Your one is cute น่ารัก เป็ด He not good น่าเกลียด but he good boy daddy. I can see his face. Yes. อันนี้เป็นอูฐของเราคุณสามีบอกว่าเขาน่าเกลียดน่าเกลียดแต่เขาก็ เป็นอูฐที่ดี เนาะ
Oh, I can do this still with it.
Yeah, no, well, my kids are horses. Don't only my daughter.
Up. Hold on, lean back. Yes, cow
Hold on, lean back, babe.
ก่อนที่จะลงก็จะต้องให้เราจับเหล็กอันนี้ไว้แล้วก็ เอนหลังเนาะพนักงานเขาบอกมา
Hang on, it's
Hold on, lean.
คืออูฐที่เราขึ้นทุกคนค่ะ คุณสามีบอกว่าน่าเกลียด
Look at my sleigh one.
น่ารักสำหรับเราของคุณสามีน่ารักเลย <laughs> น่ารักมาก ท่านั่งของอูฐเขานั่งแบบนี้ทุกคน ดูท่านั่งของเขา <laughs> นั่งได้น่ารักมาก ดู อันนี้ของคุณสามี อันนี้ของเรา bye bye thank you for let me like you โอ้เมื่อกี้เราเดินผ่าน เดินลุย ไอ้ ซ้ายมา <laughs> เหนื่อยมากทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะชอบกันเนาะที่พามาขี่อูฐกัน ส่วนวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย